สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวันฟ้ากับเกมฟีฟ่า ยี่สิบสาม กับ SANOGO BAMBA ครับ และแน่นอนครับใน part นี้เราจะต้องเจอคู่ปรับร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็เป็นโจทย์ตรงตัว เนื่องด้วยแมนซิตี้เนี่ยอยู่อันดับที่ สอง ของตารางครับ ตามทางด้านของแมนยูเต็ดอยู่ราวๆ เก้า แต้มนะ ถ้าเกิดแมนยูเนี่ยสามารถเปิดบ้านชนะได้ครับ จะกลายเป็น สิบสอง แต้มทันทีนะครับผมระยะห่างตรงนี้ถือว่าค่อนข้างเยอะ และโอกาสในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จะคว้าแชมป์ค่อนข้างฉลุยครับ นั่นหมายความว่าในเกมนี้ถือว่าสำคัญจัดๆเลยครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ แน่นอนครับทั้ง สองทีมเนี่ยเล่นมาก็แมนยูเนี่ยชนะ สิบเก้า ส่วนแมนซิตี้เนี่ยชนะ สิบห้า นะปีนี้ถือว่าไม่ค่อยดีนะกระท่อนกระแท่นครับ นอกเหนือจากในส่วนของฟุตบอล พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เดี๋ยวพาไปดูยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก่อนครับ ผลจับฉลากออกมาแล้วว่าเราจะเจอกับใครในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ไปดูกันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ อย่างที่บอกไปเราเจอโอลิมปิกลียงนะ แล้วก็จะมีอินเตอร์มิลานเจอกับเรอัลมาดริดครับ ฟิออร์เจออาร์บีไลป์ซิกครับ เชลซีโอลิมปิกมาร์เซยนะครับผมส่วนอีกฝากฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอาร์เซนอลแอตเลติโกมาดริดมิลานบาร์ซ่าครับบาเยิร์นลิเวอร์พูลแล้วก็อาแจ็กเซบีย่านะ ในส่วนของแมนซิตี้เนี่ยเขาไม่ได้เล่นในส่วนของฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ แสดงว่าเขาไม่ได้ติดหนึ่งในสี่ในปีที่แล้วครับ หรือว่าเล่นในคอนเฟอเรนซ์หรือเปล่า ยูโรป้ามีไหมอ่าแมนซิตี้มาเล่นยูโรป้าแทนครับ ซึ่งยูโรป้าเนี่ยมันจะเริ่ม ผมไม่แน่ใจว่าเริ่มก่อนหรือเริ่มช้ากว่านะครับผมแต่เอาเป็นว่าเขาก็ต้องมีคิวการเล่นฟุตบอลยุโรปเหมือนกัน และผมคิดว่าเขาน่าจะไปถึงแชมป์ได้เลยนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเน้นจริงๆ เพราะว่าจะได้การันตีฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเอง แต่ว่าวันนี้เรามาดูกันก่อนครับในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ครับแมนยูกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทุกคนไป ในเกมวันนี้ครับแมนยูจะเปิดบ้านต้อนรับแมนซิตี้ครับซึ่งแมนยูใช้ชุดเดิมนะครับผมและแน่นอนตอนนี้ในคู่เซนเตอร์ตัวจริงเป็นทางด้านของอาราวโคคู่กับกวาดิโอนเรียบร้อย ในส่วนแมนซิตี้เนี่ยไม่ได้ขี้เหร่นะครับตัวนักเตะค่อนข้างโหดจัดรัสเซียเลยครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของดีอาร์สคู่กับกิมิเนสทางด้านขวาเนี่ยเป็นทางด้านของบาร์ครับแล้วก็ซ้ายเป็นคันเซโลส่วนตรงกลางน่าสนใจเพราะว่าคาวินฟิลิปนะครับผมเป็นกลางรับตัวเดียวและก็ใช้จูเบลลิงแฮมคู่กับทางด้านของบาเลล่าบาเลล่าเนี่ยเพิ่งเสริมเข้ามาเลยนะส่วนตัวรุกก็จะมีกองซาเวส มีโฟเดน และก็เออร์ลิงเบลฮาแลนด์นั่นเองครับ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินหน้า ลุยกันต่อไปครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษถ้าชนะได้ สิบสอง แต้มครับอะไรครับผมทางด้านของแมนยูไนเต็ดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ แมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับที่สองของตาราง ซึ่งก็บอกได้เลยว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเก็บชัยได้นะครับผมโอกาสอีกครึ่งฤดูกาลตรงนี้ สวยหรูมากๆครับสำหรับแมนยูที่จะได้รับแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ฮะแต่ก็ไม่ง่ายครับกับการเจอทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลาซึ่งบอกเลยเขามาชุดเต็มครับแมนยูก็ไม่ได้ไม่ได้แบบเป็นฟอร์มที่ perfect นะทุกคนถ้าทุกคนดูทุก part มามีจังหวะเสียประตูง่ายๆบ่อยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับพี่แกก็สามารถชนะได้ครับและซานุโกแบมบ้าครับก็ยังพาทีมเรียกว่าเซฟไม่หยุดครับทุกคนหลายเกมจะเริ่มครับแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เริ่มต้นผู้มาเยือนก่อนครับแมนซิตี้มาจี้คาวินฟิลิปขอกันอยู่ครับ บาเลล่าแล้วบาเลล่าฝืนมาแต่ว่าคาเซมิโร่เก่าครับแล้วก็ถือว่า physical ดีมากครับหยาดฝากเข้ามาจังหวะนี้เบลลิงแฮมแล้วไม่มีคนเข้าเบลลิงแฮมเบลลิงแฮมไม่ยิงครับฝากต่อโฟเดนโฟเดนโฟเดนดึงต่อเบลลิงแฮมแล้วมาที่ฮาแลนด์โอ้โห ยิงดีมากๆครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ถือว่า แหมคุมทิศทางบอลดีมากครับ คือเขายิงมามุมจริงๆนะแล้วก็ประเด็นมุมไม่เท่าไหร่ครับคือมันมาเรียดด้วยครับทำให้โอซานุโคแบมบ้าที่ว่าไวครับยังล้มตัวไม่ทันดูครับพลาดหรือว่าไม่ทันจริงๆครับแหมลูกนี้ก็ถือว่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะ เนี่ยฮาแลนด์ก็เข้ามุมฝั่งนู้นแล้วแบมโอ้โหปัดแต่งัดไม่ออกครับด้วยความที่มันมาต่ำมากเนี่ยทุกคนดูภาพช้าหลังประตูกันหน่อยครับมุมนี้ของซานุโกแบมบ้าปาดเข้ามาแล้วดูครับแบมบ้าพยายามจะล้มตัวลงไปแล้วแล้ว มันไม่ไม่ทันจริงๆนะทุกคนและก็ผ่านมือซานุโกแบมบ้าเข้าสู่ประตูเรียบร้อยโอ้โหลูกนี้ อะไรครับผมแมนยูเจ้าบ้านโดนขึ้นนำมาก่อนแล้วครับแมนซิตี้ มาที่กาเซมิโร่ฝากมาแล้วเคาะกันดีมากๆแรดฟอร์ดย้อนหลังเล็กน้อยมาที่แรดฟอร์ดส่งที่ดิโบแล้วเรียบร้อยเลยโอ้โหมาแบบเร็วจัดๆครับลูกนี้ของแมนยูไนเต็ด ครึ่งหลังนี่คือจะสังเกตเห็นได้เลยว่า timing หรือว่า tempo ของแมนยูมันจะเร็วขึ้นนะครับเคาะบอลเท้าสู่เท้าและพยายามขึ้นไปให้เร็วกว่าครึ่งแรกกับครึ่งแรกเนี่ยอาแปะครับทุกคนแปะไปแปะมาแต่ครึ่งหลังเนี่ยเดโมเติมเต็มสูบเลยแล้วก็โอ้โหจ่อๆเลย อะไรครับผม comeback กลับมาแล้วครับเป็น หนึ่งหนึ่ง จบเสมอก็ไม่เสียหายครับแต่ว่าถ้าเกิดจบแบบชนะสามแต้มนี่คือดีเลิศครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้ตีเสมอแล้วครับจริงๆโอกาสแมนซิตี้เขาก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะแต่ว่าถ้ามาจ่อๆแบบลูกแรกนี่ก็เหนื่อยครับแมนยูฮาแลนด์มาสวยครับที่โฟเดนโฟเดนโฟเดนมาเท้าขวาฝากที่ฮาแลนด์จังหวะนี้มาแล้วมาที่แบมบ้าต้องยกชิปมาโอ้โหถือว่านิ่งจัดอเลสซานเดอร์บาร์มาที่เปโดกองซาเวสกองซาเวสกลับมาที่เลสซานเดอร์บาร์แล้วเข้ามาจังหวะนี้แล้วโอ้โหเบลลิงแฮมโอ้โห ต้องชมอาราวโคครับสุดยอดจริงๆไปที่เดนิเอลโมเดนิเอลโมติดเครื่องเดนิเอลโมออกมาด้านข้างเข้ามาตรงกลางแล้วคูโบปั๊มเอ้ายังได้อยู่โอ้โหเทเลซอนไอออกมาเร็วเหลือเกินแล้วฝากมาที่เอลิงเบลฮาแลนด์ออกมาด้านข้างแล้วเอลิงเบลฮาแลนด์จังหวะนี้มาสวยๆแล้วดูแบมบ้าโอ้โหดักรอจังหวะอยู่แล้วว่าฮาแลนด์จะต้องมา แล้วจังหวะนี้ครับ สาดยาวขึ้นไปด้านหน้าให้มาคัสแรดฟอร์ด เออแรดฟอร์ดไม่ขึ้นเลยครับโอ้โหเหลือเชื่อเสียบอลง่ายๆและก็จะมีการเปลี่ยนตัวเลยครับเอาเป็นด้านของแบมบ้าครับโดนถอดออกแล้วนะครับผมแม่วันนี้ก็ไม่ได้มีโอกาสเซฟเลยทุกคน <laughs> ถือว่าเสียประตูโดยไม่ได้เซฟด้วยครับแล้วก็ผู้จัดการทีมอย่างเทนฮากเลือกที่จะเปลี่ยนเราออกครับทุกคนแหมถือว่าก็น่าใจร้ายพอสมควรนะ และสกอร์จบลงที่ หนึ่งหนึ่ง ครับทุกคนก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมากมายครับในเกมนี้เนี่ยเราฟอร์มไม่ได้ดีนะครับผมไม่ได้ดีเลยก็ถือว่าแต่ก็ยังดีครับที่ทีมก็ไม่ได้แบบเสียแต้มนะยังเก็บเสมอมาได้ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ผลงานที่แย่เท่าไหร่ก็ถือว่าพอรับได้แต่จริงๆแล้วควรจะชนะนะเพื่อจะให้ง่ายกว่านี้แต่ว่าโอเคแหละได้หนึ่งแต้มกับแมนซิตี้ก็ถือว่าไม่เลวครับทุกคนอะไรเดี๋ยวฝึกซ้อมกันก่อนครับทุกคนมาจัดไปครับผมเดี๋ยวมาดูปฏิทินการแข่งขันกันเล็กน้อยว่าเราจะได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อไหร่ครับทุกคนอ่าเดือนนี้เลยฮะเดี๋ยวเราไป ลุยกันอีกทีครับทุกคนน่าจะเป็นเกมกับโอลิมปิกลียงนะในศึกฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับแล้วก็ตามด้วยนัดชิงชนะเลิศกับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับผมในศึกคาราบาวครับ โอลิมปิกลียงครับมาปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยตอนนี้เป็นอันดับที่หนึ่งของลีกเอิงครับแล้วก็ตามด้วยเอสโมนาโกแล้วก็ตามด้วยโอลิมปิกลียงครับทุกคนนั่นหมายความว่าตอนนี้เนี่ยเราเจออันดับที่สามของลีกเอิงนะซึ่งผมคิดว่าไม่น่ามีเป็นงานหนักเท่าไหร่อ่ะจริงๆนะแต่ว่าก็ประมาทไม่ได้เพราะลียงก็เล่นฟุตบอลยุโรปเกือบทุกปีอยู่แล้วเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันครับในส่วนของเกมแรกของรอบน็อกเอาท์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแมนยูจะทำได้ดีแค่ไหนครับและต้องไปหนักหน่วงถึงเลกที่สองเลยหรือเปล่าไปลุ้นกันครับผมกับเกมเยือนที่ฝรั่งเศสครับทุกคนไปลุยกันอะไรครับผมมา เกมโอลิมปิกลียงครับ ตอนนี้ครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมครับทุกคน และแน่นอนเป็นรอบน็อกเอาท์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกของ SANOGO BAMBA ด้วยนะทำเป็นเล่นไปครับและแน่นอนครับตอนนี้ทางด้านของ แมนยูไนเต็ดครับก็ถือว่ามาได้ค่อนข้างดีนะในส่วนของฤดูกาลนี้จบเป็นแชมป์กลุ่มและก็ไม่แพ้ใครครับแล้ววันนี้คาดหวังที่ เจ็ดจุดห้า เรตติ้งครับของ SANOGO BAMBA และเป็นผู้เยือนครับอย่างแมนยูไนเต็ดเริ่มเคลียร์ก่อนเลยครับแล้วฝากเข้ามาตรงกลางมาที่ตรงนี้ฝากช่องนี้มาแต่อาราโคตัดได้แล้วเมนเดสเก็บได้ที่กวาดิโอนแล้วแก้ press โคตรโหดแรดฟอร์ดติดเครื่องแล้วครับแต่โดนดึงเล็กน้อยแรดฟอร์ดเอาจานโอ้โหไม่เป่าเลยครับโอเปนด้า โอเปนด้าเข้ามาตรงกลางแล้วขอออมมาจังหวะนี้แล้วไม่ได้เหนือบาฝ่าแรงแลมบ้าครับรออยู่แล้วครับลียงพยายามจะขึงล่าประตูขึ้นนำแล้วฝากมาสวยมากๆที่โอเบด้าแล้วฝากมาจังหวะนี้ยิงไกลแล้วเซฟได้ที่แบมบ้าโอ้โห เซฟอยู่เลยครับแอนโทนีแล้วแอนโทนีอู้ไปเสียบอลเกือบไปแมนยูเต็ดเป็นเซฟแรกของ SANOGO BAMBA แล้วดูกวาดิโอนเสียบอลครับโอเหลือเชื่อกวาดิโอนเสียบอลแล้วจังหวะนี้เขาออกมาด้านข้างแต่กวาดิโอนรับได้แล้วอาราโคอาราโคเปิดมาที่แบมบ้า และแบมบ้าอืมนิ่งจะจัดครับส่งคืนไปที่อาราโคง่ายๆคาเซมิโร่ครับมาที่แรดฟอร์ดเคาะกันอยู่ หนึ่งสอง คาเซมิโร่ออกมาแล้วดินาโมรออยู่มาจังหวะนี้แดนนี่โอโมปันโดลูกนี้โคตรผิดหวังโอ้จริงๆแล้ว เท้าขวาควรจะต้องกดแล้วไปเยี่ยวซ้ายยิงแล้วเหินเฉย โอ้โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆเนี่ยทางด้านของแมนยูไนเต็ดแต่ว่าทำไม่ได้เฉยเลยอะไรครับผมครึ่งแรกผ่านไปกลายเป็นโอลิมปิกลียงดูทรงที่จะมีจังหวะ เจาะได้แบบเน้นๆมากกว่าทางด้านของแมนยูไนเต็ดครับ มาที่ชาเกอร์มาช่องนี้แล้วคูโบเสียบอลอีกแล้วโอ้โหวันนี้ทรงไม่ค่อยดีครับคูโบแล้วจะสวนกลับช่องนี้ของโอลิมปิกลียงอาราปั๊มได้เฉยเลยโอ้โหแข็งแกร่งมากและยกมาจังหวะนี้จะยิงมาแล้วโอ้โห เรียบร้อยเลย โอแมนยูหมูหกอีกแล้วครับ ลูกนี้คือเราไม่ไม่มีสมการความผิดพลาดอะไรอยู่เลยนะเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนทำเสีย แล้วลูกที่เขายิงมาเราไม่สามารถเซฟได้อยู่แล้วยิงโคตรดีครับแบบ half volley มาเลยฮะ ดูครับลูกนี้ก็อาราโคเอาไม่อยู่แล้วหลงแล้ว โอ้โหยิงโคตรมุมเข้าหน้าต่างอะทุกคนโอ้โหใครก็เซฟไม่ได้อย่างเงี้ยโอ้โห พีเทลได้ครับขึ้นมาที่ชลาเกอร์ ชลาเกอร์ฝากมาแล้วเคาะกันสวยตรงนี้แรดฟอร์ดมาเล่นตรงกลางแล้วออกมาสวยมากที่อันโตนี่เรียบร้อยโอ้โห เนี่ยทุกคน เหมือนกับว่า เอริกเทนฮากเขาเปลี่ยน เปลี่ยนตำแหน่งการยืนครับทุกคนกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเอาแรดฟอร์ดมาเล่นตรงกลางดูจะทรงดีกว่าคูโบะด้วยครับ แล้วคือ first touch ของแรดฟอร์ด โดยเฉพาะในเกมนะดีนะ <laughs> ดีกว่าครับบอลหนึ่งจังหวะถือว่าดีกว่าเดี๋ยวขึ้นมาเองจังหวะนี้บังอยู่ออกมาด้านขวาครับถ่ายบอลออกไปแล้วไปตรงกลางช่องนี้เคาะกันอยู่ฝากตรงกลางมาแล้วบันเจิงมาช่องนี้เคาะกันอยู่หนึ่งสองแล้วจะได้ซัดหรือเปล่ากาดาบี้กาดาบี้หมุนอยู่กาดาบี้ฝากมาแล้วยิงติดบล็อกอีกทีแล้วจากกระดกมารับได้ที่แบมบ้าโอ้โห ใจหายใจคว่ำแซดนาบี้มาอีกแล้วช่องนี้แล้วดูครับแบมบ้าต้องวิ่งกลับก่อนแล้วฝากมาสวยจังหวะนี้แบมบ้าต้องวิ่งกลับก่อนโอเปด้าจะชิปเอาไปเล่นยากเฉยเลยครับอีกครั้งนึงครับของโอลิมปิกลียงโอลิมปิกลียงปาดมาจังหวะนี้จะได้ยิงหรือเปล่าแล้วดูเซฟจากแบมบ้าโอ้โหมุมมันบังด้วยแต่พี่แกเซฟได้ไงครับเนี่ยโอ้โห โอ้ถือว่าพุ่งซื้อทางได้ดีมาก แม่มันโดดเดี่ยวไปหน่อยครับคูโบะ แล้วก็โดนเปลี่ยนอีกแล้วอุ้ยทำไมเทนฮากไม่เอาโควต้าเปลี่ยนตัวไปเปลี่ยนกองหน้าอะไรก็แล้วแต่มาเปลี่ยนกูทำไมวะเนี่ยโอ้โหสองเกมแล้วนะพี่เทน และจบลงตรงที่สกอร์ สองหนึ่ง เอาชนะมาได้เฉยเลยครับโอ้ถือว่าโอเค อย่างน้อยก็ก็ถือว่าช่วงนี้เนี่ยแมนยูถือว่าฟอร์มกระท่อนกระแท่นนะเอาจริงๆมันก็เป็นมาสักพักแล้วนะทุกคน คือนับมาตั้งแต่ช่วงไหนเดียเดือนมกราคมเนี่ยก็เฉือนเอเวอร์ตันเนี่ยเฉือนเวสต์แฮมเพรสตันชนะ สามหนึ่ง ถึงแม้จะถล่มเลสเตอร์มา สามศูนย์ นะครับผมแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรกลับมาเสมอกับแมนซิตี้แล้วก็ชนะบอร์นมัธ สองศูนย์ เฉือนเซาท์แฮมป์ตัน สามสอง แล้วก็เฉือนโอลิมปิกลียง สองหนึ่ง ถึงแม้จะเป็นการชนะนะแต่ก็เป็นแบบชนะไม่ได้ขาดแล้วก็ไม่ได้ง่ายทุกเกมนี่ยากหมดเลยนะแต่มันก็ยังดีอยู่ที่ว่ามันชนะไงทุกคนถึงแม้จะกระทอดกระแท่นนะทุกคนแต่ว่าโอ้โหย้อนกลับไปตั้งแต่ไหนวะเนี่ยตั้งแต่เดือนพฤศจิกาครับแมนยูนี่ชนะยาวมาเลยนะชนะยาวมาแล้วยังไม่แพ้ใครครับตั้งแต่เดือนพฤศจิกาทุกรายการเออทำไปเล่นไปถึงแม้ฟอร์มมันจะแบบกระทอดกระแท่นแต่ว่ามันก็ยังชนะและก็แน่นอนครับนำมาสู่เกมถัดไปกับนัดชิงคาราบาวครับกับลีดยูไนเต็ดในศึกสงครามกุหลาบนะทุกคนเกมนี้จะต้องเดือดและก็ลุกเป็นไฟแน่ๆเพราะว่าสองทีมนี้เป็นคู่ปรับกันมาตลอดกาลและก็แน่นอนครับนี่คือเราเข้าชิงกับทีมอันดับยี่สิบเนี่ยนะ ถ้าเกิดเจอในพรีเมียร์ลีกผมว่าเราหมูอะนะว่าแต่ว่าเจอนัดเดียวในคาราบาวคัพอะอันดับยี่สิบก็ไม่หมูผมว่านะเอาล่ะเตรียมความพร้อมกันทุกคนฟิตปังและเราไปลุยกันต่อในศึกคาราบาวคัพอะไรครับผมคาราบาวคัพครับเป็นอีกหนึ่งรายการที่แมนยูได้เข้าชิงฤดูกาลนี้ และโอกาสได้แชมป์สูงนะครับเพราะว่าเราเจอทีมกับลีดยูไนเต็ดซึ่งไม่ได้เป็นทีมใหญ่มาก แต่อยู่ที่ว่าแมนยูในฤดูกาลนี้นะครับจะสามารถคว้าแชมป์ได้หรือเปล่าหรือว่าจะหมูหกครับ SANOGO BAMBA ครับก็ลุ้นนะครับผมแชมป์แรกกับทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะได้หรือเปล่าครับ เจ็ดจุดห้า เรตติ้งครับทุกคนจัดไปครับวันนี้ จะต้องไม่มีคำว่าเสมอครับไม่ต่อเวลาพิเศษขอชนะในเวลาแล้วก็จบครับทุกคนครับเริ่มต้นที่ลีดยูไนเต็ดครับไฮดาร่าไฮซันไม่ผ่านแล้วครับเมนเดสปาดต่อไปแล้วแมนยูมาเร็วครับแม่เปิดบอลไม่ค่อยดีแต่ว่าเมนเดสตัดได้แล้วมาที่เดนิเอลโมแรดฟอร์ดเข้าขวาจะยิงเองซะเลยแต่มันไกลเหลือเกิน แล้วมาที่คูโบอีกทีหนึ่งคูโบเข้าตรงกลางมาแล้วอเดลโมยิงโอ้โหตรงตัวไปเกือบเป็น หนึ่งศูนย์ครับแมนยูเคลื่อนพลก่อนเลยแบบรวดเร็วออกมาได้ที่ยอเรนเต้ครับคูโบเก็บได้ฝากเข้ามาที่แรดฟอร์ดปาดต่อมาราโคแต่ว่าจังหวะนี้ออกมาด้านขวาสวนมากิโตราหักเข้ามาแล้วเดนิเอลโมไม่ยิงครับเหลือจะเชื่อหมดแดนี่อาโมครับมาจังหวะนี้แดนี่อาโมฝากเข้ามาที่คูโบแล้วยิงโอ้โหซ้ายเกือบสังหาร เนี่ยลูกอย่างเงี้ยคูโบเก่งอะแต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้ประตูครับเท้าซ้ายยังไม่ฉมังเท่าไหร่คูโบฝากมา แดนี่อาโมป้ายมาต่อที่แรดฟอร์ดส่งที่คาเซมิโร่คาเซมิโร่ฝากมาเบนเดสตรงกลางรออยู่แล้วแรดฟอร์ดมาที่เดนิเอลโมเรียบร้อยโอ้ไม่ได้ยากเลยครับ คือดูแล้วมันคนละชั้นกันเลยครับคือการเข้าทำของแมนยูที่เอาจริงๆก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่แต่ว่า เจอลีดยูไนเต็ดอันดับยี่สิบของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับมันแม่ คือใจเขามีแต่ว่าศักยภาพเขาไม่พอทุกคนทางด้านของลีดยูไนเต็ด และคือแมนยูก็ฉีกกองหลังเป็นช่องเป็นฉากและก็เรียบร้อยลูกนี้ก็เอาจริงๆในเดลโมยิงไม่ดีเท่าไหร่แต่ผู้รักษาประตูเขาก็ไม่ได้เนียบขนาดนั้นนะถ้าเป็น SANOGO BAMBA ผมว่าน่าจะเซฟไม่ได้ยากลูกนี้ขอหนึ่งสองมาดีจัดๆและจังหวะนี้นาวาโร่โอ้ขึ้นมาสวยเหมือนกันครับลีดยูไนเต็ดฝากมาช่องนี้แล้วหลุดมายิงแล้วแฮร์ริสันไม่ยิงครับโอ้โหนี่เรานี่เก่งตัวรอเลย แล้วมาสวยๆจังหวะนี้เอาขึ้นมาดีจัดๆแล้วฝากขึ้นมาโอ้โห โอ้โห มึงมาแต่ละทีนี่ตกใจเลยครับ <laughs> โอ้นี่ครับโอ้โหดีใจเลยว่าเซฟได้ให้ดูภาพช้าแบบช้าๆแบบ super slow motion นี่ครับมาแบบด้านข้างแล้วคือ volley อะ อาราโคนี่คือหลวมแล้วครับแล้วลูกนี้คือยิงโคตรแรงและรับเต็มมือครับโอ้โหอยู่เลยครับ ไม่ง่ายนะแล้วแฮร์ริสันตรงนี้จี้มาแฮร์ริสันจี้มาแฮร์ริสันบังอยู่แล้วหักย้อนกลับมาฝากมานาวาโรแล้วจังหวะนี้ยิงติดบล็อกอีกทีแล้วเคลียร์ทิ้งไม่ได้แมนยูโอ้โหครึ่งหลังมาจะเอาอีกแล้วแมนยูเต็ดครองบอลชุดใหญ่แล้วมาจังหวะนี้เดเนลโมเจอสกัดทิ้งไปแล้วแมนยูแย่งมาได้ที่แรดฟอร์ดแล้วแรดฟอร์ดยิงเสาแรกโอ้โหจะพัดจะผูเกือบไป เมนเดสเข้ามาตรงกลางแล้วคูโบเอาเรียบร้อยเลยอย่างนี้โอ้ถือว่าทำบอลลั่นแต่ว่าแม่แตะกลายเป็นหลอกไปเฉยเลยครับแล้วก็เรียบร้อยเลยฮะทางด้านของคูโบ อืมถือว่าลูกนี้เฉียบขาดพอสมควรเนี่ยลูกนี้เหมือนคูโบจะแตะยาวแล้วกลายเป็นว่าเนี่ยจับหลอกหลอกแล้วหายเลย <laughs> ก็คนละชั้นกันเลยครับเป็นนัดชิงที่เรียกว่าคนละชั้นกันเลยครับเพราะว่าเกมรุกของฝากมาที่แบมบ้าและแบมบ้าหยอดขึ้นไปด้านหน้าให้เดนิเอลโมมงเสยเอา ก็เก็บบอลได้ที่รีดิเต็ดอีกครั้งครับรีดิเต็ดจังหวะนี้ ฝากเขามาแล้วยิงเรียดๆมาโอ้โหดีเขาตวัดได้ไม่เต็มเท้าเท่าไหร่ครับขอกันอยู่แล้วปาดมาสวยมากล้ำหรือเปล่าอันโตนี่ไม่ล้ำด้วยอันโตนี่หลุดขึ้นมาอันโตนี่ล็อกกลับมาฝากมาที่เดโมแล้วคูโบฝังเลย สามศูนย์ จบแล้วเลยครับผมเกมชิงชนะเลิศคาราบาวครับแมนยูกับรียูไนเต็ดไม่ได้เดือดอย่างที่คิดไว้ครับแล้วเป็นแมนยูนี่ก็ข่มทุก ทุกทางจริงๆฮะเป็น สามศูนย์ เลยครับผมฝังเลยนะฮะจังหวะนี้สองนาทีกำลังจะครบแล้วแต่รียูไนเต็ดมาโอกาสสุดท้ายไหมไม่ได้จบลงตรงที่แชมป์เป็นของแมนยูไนเต็ดครับในศึกคาราบาวครับไม่ได้ยากเลยฮะ และเป็นแชมป์แรกของ SANOGO BAMBA ครับ ก็ถือว่าวันนี้ข่มทุก ทุกทางจริงๆครับแมนยูไนเต็ดมาแบบรัดกุมครับรียูไนเต็ดแทบไม่มีจังหวะยิงแล้วมีจังหวะ volley ที่ดูแบบ จะมีน้ำมีเนื้อที่สุดที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรเลยฮะ ด้านของแมนยูไนเต็ด และแชมป์แรกของ SANOGO BAMBA ครับขอย้ำอีกหนึ่งทีกับแมนยูไนเต็ดนะ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับยังเหลือแชมป์ใหญ่ๆอ่ะอีกสองแชมป์ที่ยังมีลุ้นนะครับคือทางด้านของ พรีเมียร์ลีกอังกฤษค่อนข้างที่จะสดใสอยู่ถ้าเกิดประคองไปได้แต่ว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะว่า ยังเหลืออีกหลายรอบเหลือเกิน เย้ ได้แชมป์แล้วครับผมแมนยูกับคาราบาวครับนะ จบกันไปที่ สามศูนย์ ครับในเกมนี้แล้วแมนยูก็เปิดแชมป์แรกมาได้ครับถึงแม้จะไม่ได้เป็นแชมป์ที่ใหญ่แต่ก็โอเคฮะ ได้แชมป์มาประเดิมไว้ก่อนนะครับผมในฤดูกาลนี้และแน่นอน เราก็ move on จากรายการคาราบาวคัพครับตอนนี้เนี่ยเราก็มีรายการสามรายการที่ต้องลุ้นกันต่อคือ เอฟ เอ คัพกับแอสตันวิลล่าและก็ในส่วนของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมกับรียงและก็พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมกับสามนัดในเดือนนี้ นี่เลยครับผมค่า Heartbeat สองร้อยแต้มจัดไปเรามีเงินค่อนข้างเยอะนะไม่ได้ยากเท่าไหร่ครับที่เราจะเพิ่มเติมในเรื่องของการช้อปปิ้งนะทุกคนจัดไปสองร้อยแต้มมันมีแบบเยอะๆไหมอัพทีเดียวห้าร้อยแต้มอะไรเงี้ยมีแต่หลักสองร้อยทั้งนั้นเลยครับค่า Heartbeat เนี่ยค่อนข้างที่จะหายากนะ และก็แปดร้อยแต้ม Heartbeat ครับเดี๋ยวซื้อแมนชั่นซะเลย <laughs> เรียบร้อยครับได้แปดร้อยแต้มสวยงามจริงๆแล้วยังมีอีกหนึ่งอันครับก็คือการซื้อเรือยอชนะครับผม ยี่สิบเอ็ด เอ็ม อันนี้เนี่ยเก็บยาวๆครับตอนนี้ยังไม่มีตังค์ <laughs> ถึงแม้ว่าเราก็รวยแล้วนะแต่ก็ยังรวยไม่สุดครับทุกคนเอาละครับอัปเดตตารางการแข่งขันเล็กน้อยหลังจากที่เราได้แชมป์คาราบาวคัพมาเราก็ชนะแอสตันวิลล่ามา สามศูนย์ ครับชนะสเปอร์มา สองศูนย์ นะครับผมในศึก เอฟ เอ คัพนะแล้วก็ผ่านเข้ารอบต่อไปและก็ชนะนิวคาสเซิลมา สี่ศูนย์ ตอนนี้ก็มาถึงเกมสำคัญอีกหนึ่งครั้งครับทุกคนกับการเล่นเลกที่สองที่บ้านกับโอลิมปิกลียงให้รู้ดำรู้แดงไปเลยว่าเราจะเข้ารอบต่อไปหรือเปล่าด้วยสกอร์ สองหนึ่ง ในเกมแรกทุกคนไปดูกันเอาละครับผมมาเกมนี้ครับเลกที่สองครับเริ่มที่แมนยูเจ้าบ้านก่อนเลยครับผมมาชลาเกอร์แดนี่อาโมเอาแล้วโอลิมปิกลียงตัดได้จังหวะนี้บันเทิงครับโอ้โหต้องย้อนกลับกานาบี้กานาบี้ออกไปด้านขวาแล้วตรงกลางรอกันอยู่แต่เรนส์ไปเล่นยากแล้วกลับมาที่แบมบ้าเฉยเลยกลายเป็นว่าไม่ได้จบครับแล้วดูครับวันนี้โอลิมปิกลียงเขาดูมาเร่งๆนะทุกคนเร่งรีบมากๆแล้วอ้อมหลังหรือเปล่าและจังหวะนี้มาสวยๆหนึ่งสองกานาบี้ฝากเข้ามาแล้วยิงเสาแรกโอแบมบ้าโอ้โหต้องปัดไปก่อน เอาแล้ววันนี้ดูเขามาคึกคักกันจัดนะทุกคนโอลิมปิกลียง ปิกลียงมาจังหวะนี้แล้วแบมบ้าออกมารับไกลๆเล็บแบมบ้าด้านหน้าขออยู่แล้วขว้างไปถึงคูโบครับคนเดียวแล้วเข้าไปตรงนี้โอหักมาสวยมากๆแล้วจะได้ยิงหรือเปล่าขืนอยู่แล้วยิงโอ้โห คือเกินไปลูกนี้คือ แม่ปล่อยให้เขายิงง่ายเกินไปหรือเปล่าครับแมนยูเต็ดคือไปอยู่ด้านหลังแล้วตัวที่อยู่เซนเตอร์ไม่คิดจะวิ่งเข้าไปปั๊มเลยฮะเนี่ยชลาเกอร์ก็ดึงจนไม่รู้จะดึงยังไงแล้วดูครับโอ้โห ก็ก็เกินไปจริงๆอะลูกเนี้ยโอ้แล้วดูกวาดิโอนทั้งกวาดิโอนทั้ง อาราวโคนี่ก็ยืนนิ่งกันเลยฮะโอ้เสียง่ายๆเลยแล้วเขายิงอย่างดีเพราะเขามีเวลาเยอะมากครับ โอ้ เดโมออกซ้ายไป แรดฟอร์ดฝากเข้ามาแล้วคูโบมาหลุดมาสวยมากคูโบเข้าขวาแล้วปั่นโอ้โหเหินไปเยอะเลย ยังไม่คมครับแมนยูไนเต็ด และเล่นสั้นๆครับของซานาบี้ซานาบี้คืนกลับมาที่หัวกะโหลกแล้วจะยิงจังหวะนี้โอ้โห เมื่อกี้แบมบ้าน่าจะเซฟได้ครับ เดี๋ยวดูภาพช้าเลย ตรงนี้ ง้างมาแล้วผ่านเมนเดสมาไม่ฉลับแล้วแบมบ้าอึ๊บ โอ้โหเหมือนจะไม่โดนด้วยครับแล้วเสาเข้าให้มาครับด้านขวาของแมนยูเต็ดอันโตนี่อันโตนี่หักเข้าในแล้วตรงกลางมาสวยที่คูโบคูโบโอ้โห ทั้งวันเลยมึงเนี่ย แต่เนี่ยโมเอาตอกส้นสวยมากชาลาเกอร์ส่งมาที่เนโมยกมาตรงนี้ก็ยากครับกองหน้าอย่างคูโบ แล้วเก็บได้ที่คาซิมิโร่อีกหนึ่งทีฝ่ามาคูโบเอาพลิกมาสวยคูโบเรียบโอ้โห โอ้หมูหกเฉยเลยครับโอลิมปิกลียงจริงๆแล้วไม่น่ามีอะไรด้วยครับแต่ว่าเดนิเอลโมด้วยความขยันครับแล้วแบมบ้าก็มาดีใจอีกหนึ่งครั้ง แต่ว่าต้องชมครับเนี่ย คือเดนิเอลโมขยันไงทุกคนเอาขาไปแย่ด้านหลังแล้วแย่งบอลมาได้จังหวะก่อนหน้านี้นะฮะแล้วมาถึง คือวันนี้เล่นไม่ดีนะคูโบพูดจริงๆแต่ว่ายิงประตูขึ้นนำได้ก็ถือว่ายอดเยี่ยม แรดฟอร์ดครับ แรดฟอร์ดไปแล้วแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดเห็นตรงกลางสองสามคนแรดฟอร์ดเลือกที่ซานโชแล้วซานโชโอ้โหมึงแต่งตัวนานเหลือเกินนึกว่าจะไปงานบวชแล้วมาที่คาเซมิโร่คาเซมิโร่กับคูโบก็เสียบอลและสวนกับโอลิมปิกลียงไม่ได้ด้วยครับน่าจะมีปัญหาสำหรับแมนยูโอลิมปิกลียงเวลาหมดแล้วแต่ว่าก็โยนมาอย่างนี้โรยๆเรียบร้อยแล้วก็เข้าสู่รอบต่อไปครับแมนยูเต็ดโอ้โหถือว่าหืดจับ เรียกว่าหืดจับได้เลยเพราะว่าสกอร์รวม สามสอง แบบเฉือนๆแล้วก็ โอ้ถือว่าหืดจับใช้ได้ครับวันนี้ วันนี้งาน ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะแต่ว่าลูกที่เสียประตูก็คือสุดปัญญาจะเซฟเพราะมันสุดตัวแล้วแล้วเข้าเสาด้วยครับ ก็ถือว่าสกอร์ หนึ่งหนึ่ง เข้ารอบต่อไปสำหรับแมนยูไนเต็ดครับเอาละครับผมเรียบร้อยการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็จบลงไปเดี๋ยวต้องไปลุ้นครับว่าเราจะไปเจอกับใครในรอบต่อไปครับเดี๋ยว part หน้ามาลุ้นกัน ส่วนในเดือนการแข่งขันเนี่ยก็เหลือประมาณสองเดือนนะก็น่าจะจบฤดูกาลครับตอนนี้ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้แมนยูก็น่าจะนำโด่งอยู่นะครับผมแล้วก็ก็ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะมีลิเวอร์พูลอีกหนึ่งเกมหรือเปล่าที่ต้องเจอครับในทีมใหญ่นะแล้วก็อาร์เซนอลในเกมถัดไปก็น่าจะ ผ่านทีมใหญ่นี้ไม่ได้ก็จะเหลือทีมเล็กๆแล้วก็กลางตารางครับทุกคนผมว่าน่าจะประคองได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ถ้าไม่ได้เกิดความผิดพลาดหรือ error อะไรมากนะแต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเทนฮากพาได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วมีกองหน้าเป็นคูโบคนเดียวผมต้องปรบมือให้นะเอาจริงๆเราไม่คาดคิดว่ามันจะยืนระยะมาได้ไกลขนาดนี้แต่ว่าโอเคละไหนๆก็มาแล้วก็ทำให้ดีที่สุดครับสำหรับแมนยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ใครชอบ SANOGO BAMBA อย่าลืมกดไลค์ด้วยเลยกันนะครับผมเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกใน part ต่อไปแล้วก็ เอฟ เอ ครับยังลุ้นต่อไปส่วนพรีเมียร์ลีกก็ยังลุ้นต่อไปใครชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมขอไลค์เยอะๆนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย